สวัสดีครับผมนะ ก็วันนี้มีของมาส่งอีกแล้วนะครับผมเป็นรอกตกปลานะครับผม ก็จะเป็นรอกสไปเดอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจจะเป็นรูปแมงมุมอยู่นะครับผม ก็ได้สั่งมาจาก ช็อปปี้นะครับผม ในราคาที่ไม่แพงนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามารอชมดูกันนะครับผมว่า รอกตัวเนี้ย จะสวยหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราแกะ กล่องกันเลยนะครับผม ก็ รอกตัวนี้ผมได้มาในราคา ก็มัน400เนาะก็มีค่าส่งนี้นิดหน่อยก็505 บาทนะฮะ หมุนขวานะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับผม นี่เลย ก็จะแกะมาประมาณนี้นะฮะก็จะมีใบอะไรก็ไม่รู้นะชิโบชิเบนะฮะผม ภาษาจีนนะฮะปล่อยมาทิ้งกันไป เราไม่ใช้ นี่เลยมาดูเพลงของเรา โอเคก็ ถือว่าสวยนะฮะนะนี่ครับตรงนี้จะมี เป็นรอยตำหนินิดหน่อยรอยมันย่น แล้วเขาชุบมาแล้วมันคล้ายๆเหมือนมันโดนน้ำมันอะไรประมาณนี้ฮะ มันยุ่ยๆหน่อย ตอนนี้เลย โดยรวมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เนี่ย เป็นแมงมุม หรือเปล่าไม่รู้ น่าใช่แหละเพราะว่าเป็นรูปแมงมุมนะก็ลื่น ตัวนี้เป็นรอบ7นะครับผม ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะผมใน Shopee นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งชื่อร้านไว้ให้นะครับผม นี่คือชื่อร้านมีประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็จะเป็นแขนก็ จะมี ตรงหมุนก็จะเป็นมีแต่งมาให้นิดหน่อยนะฮะ มาดูภายในกันดูนะฮะ ดูสปูล เป็นแม่เหล็ก5ตัวนะครับผมก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นแบบนี้จะมี เสียงอะไรนะเขาเรียกอะไร แก๊กก็แก๊กก่อน เนี่ยฮะก็ โอเคครับ สวยอยู่นะฮะ